เรามารู้จักกับเคล็ดลับนะครับสำหรับผู้ที่ใช้ One UI 6.1 หรือว่า One UI 5.1 ขึ้นไปนะครับกับ Samsung นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสาธิตการใช้งานนะครับ หรือว่าแนะนำนะครับวิธีการตั้งค่า widget นะครับ ที่ใช้สำหรับตรวจสอบแบตเตอรี่นะครับของ Samsung หรือว่าของโทรศัพท์มือถือ Android นะครับตั้งแต่ One UI 5.1 ขึ้นไปนะครับ ซึ่งเครื่องที่นำมาสาธิตนะครับก็จะเป็น Samsung Galaxy A53 นะครับรันในระบบปฏิบัติการ Android นะครับเวอร์ชัน14 นะครับ ซึ่งปัจจุบันเป็น One UI 6.1 นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่านะครับเทคนิคนี้นะครับจะเป็นการดึง gadget ตรวจสอบพลังงานแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งจะมีมาตั้งแต่ One UI 5.1 นะครับ เพื่อที่จะตรวจสอบว่าแบตเตอรี่ในเครื่องของเราเนี่ยมีปริมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อุปกรณ์เชื่อมต่อมีแบตเตอรี่พลังงานอยู่เท่าไหร่ด้วยนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยคนปกติทั่วไปนะครับ หรือว่าบุคคลทั่วไปที่ไม่ต้องใช้โปรแกรมอ่านจอภาพหรือว่าแอปพลิเคชันในการอ่านจอภาพนะครับ อย่างเช่นพวก TalkBack หรือ Screen Reader ต่างๆนะครับเขาก็จะใช้วิธี 1 นิ้วนะครับ แตะที่ช่องว่างของหน้าจอที่ใดก็ได้ค้างไว้นะครับ แล้วก็สามารถเพิ่ม widget ได้เลย แต่ว่าถ้าเป็นคนตาบอดเรานะครับที่ใช้โปรแกรมหรือแอปพลิเคชันในการอ่านจอภาพนะครับ ก็จะใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับ
Search อยู่ในเพจเจอร์
สมมุติว่าผมต้องการเอามาไว้ที่หน้า แรก
Photo Search ปุ่ม
นะครับ เพื่อให้สะดวกในการเรียกใช้นะครับผมจะมาไว้ที่หน้าแรก ให้ใช้สองนิ้วนะครับ จีบเข้าหากัน จีบนิ้วใช้วิธีการจีบนิ้วนะครับ จีบนิ้วยังไงก็คือใช้หัวแม่มือปลายหัวแม่มือกับปลายนิ้วชี้วางที่หน้าจอห่างกันนะครับ ไม่ห่างกันแล้วบีบเข้าหากันปุ๊บ
โหมดแก้ไขหน้าจอหลัก หน้าที่1จาก 2หน้าที่1 จาก 1
เขาก็จะบอกว่าโหมดแก้ไขหน้าจอหลักนะครับ ทีนี้หนึ่งนิ้วปัดขวาไป
หน้าที่2จาก2ไม่ได้ เพิ่มหน้า Wallpaper และสไตล์ ทีม
ปัดขวาไปหาคำว่า
วิเจ
widget นะครับ เมื่อเจอแล้ว 1 นิ้วเคาะ2ครั้งไปปุ๊บ
ค้นหาช่องแก้ไข
แล้วเจอตรงช่องค้นหาให้พิมพ์คำว่าแบตเข้าไป หรือ 1 นิ้วปัดขวาเพื่อหาคำว่าแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ 1 นิ้วปัดขวาหาคำว่าแบตเตอรี่นะครับ
Voice แนะนำรายค้นหา ค้นหา Voice กล้องถ่าย การดูแลแกลเลอรี่คู่มือผู้ไรนาฬิกา แบตเตอรี่ ปฏิทินแบตเตอรี่ 2 9จาก 48
เจอคำว่าแบตเตอรี่แล้วนะครับ ซึ่งมี 2 ลักษณะตัวเลือกด้วยกันนะครับ ให้เราเลือกนะครับ ก็คือ 1 นิ้วเคาะ 2 ครั้งไปตรงคำว่าแบตเตอรี่อีกนะครับ จากนั้น 1 นิ้วปัดขวามาลักษณะ
สถานะแบตเตอรี่ วงกลม 4x1
สถานะแบตเตอรี่วงกลม หมายถึงว่าจะมี ลักษณะวงกลมที่ปรากฏขึ้นที่หน้าจอนะครับเราจะมีรูปสัญลักษณ์สายฟ้าตรงกลางของวงกลมนะครับอันนี้คือลักษณะที่1นะครับลักษณะที่2
สถานะแบตเตอรี่รายการ 4 2
สถานะแบตเตอรี่แบบรายการนะครับอันนี้คือใช้1นิ้วปัดขวามานะครับก็จะมีอยู่2ลักษณะให้เลือกด้วยกันนะครับแต่เนื่องด้วยเพื่อความสะดวกในการใช้งานนะครับผมก็จะเลือกเป็นสถานะแบตเตอรี่ที่2นะครับ
ค้นหาช่องแก้ไข
ก็คือ
Voice Gallery 1 คู่มือผู้ใช้
เป็น ไปไหนละ
1 Gallery กล้องถ่ายแนะนำ Voice Search ค้นหาช่อง Voice แนะนำกล้องการดูแกลเลอรี่คู่มือไร
ก็จะเป็นในรูปแบบของตารางนะแบบ list นะครับโทษที
นาฬิกาแบตเตอรี่ สถานะแบตเตอรี่สถานะแบตเตอรี่รายการ
นะครับ
4 2
เลือกแบบรายการนะครับ ใช้1นิ้วเคาะ2ครั้งครั้งที่2แช่ไว้ครับ
หน้าที่1จาก2หน้าเริ่ม
เรียบร้อยนะครับ
สภาพอากาศณัฐวัฒน์ SA
จากนั้นลองปัดซ้ายมา
53,100% ปิดอยู่ในรายการสภาพอากาศไม่ณัฐวัฒน์ SA สถานะแบตเตอรี่รายการไม่อยู่ในรายการ
สถานะแบตเตอรี่ขึ้นมาแล้วนะครับ
ณัฐวัฒน์ SA 53,100%ปิดอยู่ในรายการ
เขาก็จะบอกว่า
สถานณัฐวัฒน์ SA
ชื่อเครื่องของเรานะครับเราตั้งไว้เป็นอะไรก็จะประกาศขึ้นมานะครับตามด้วย
53,100% ปิดอยู่ในรายการ
พลังงานแบตเตอรี่ของเราเหลือกี่เปอร์เซ็นต์เขาก็จะอธิบายขึ้นมาครับ ทริคง่ายๆครับ ลองไปฝึกใช้งานกันดูนะครับเป็นยังไงแจ้งผลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับเจอกันคลิปถัดไปครับขอบคุณครับ